ลาวบางกลุ่มเนี่ย เหมือนมีปมด้อยอยู่ในใจตั้งแต่เกิดมา พิมพ์ภาษาไทยก็บอกว่าขายชาติ เออ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา หกโมงเย็นวันอาทิตย์ทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณเจ็ดโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องผมต้องหยิบมานำเสนอ บางทีผมก็รู้สึกว่าคนลาวบางกลุ่มอันนี้คือเฉพาะบางกลุ่มนะ ก็ยังมีปมด้อย ติดตัวไปจน ติดตัวไปจนตายนะครับความคิดไม่มีเปลี่ยนนะครับ ยังอยู่ในกาลาเหมือนเดิมนะฮะ ประเด็นเรื่องนี้ก็คือว่ามี คนลาวที่อาศัยอยู่ในมาเลเซีย มีลูกสาวสองคน เขามีการโพสต์ลงทางเพจเขา เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นชื่อเพจเขานะครับ นี่ครับ ชื่อ ชื่อเพจเขานะครับ เขียนเป็นภาษาไทยตั้งชื่อเพจนะครับแต่เป็นคนลาวนี่แหละ มุ้ยเอี่ยมศรีอ่าแล้วก็อาศัยอยู่มาเลเซียที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ทีนี้คือมีลูกสาวสองคนนะครับเขาน่าจะได้แฟนเป็นคนมาเลเซียหรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับแต่ว่าในเพจเขาเนี่ย มีคนไทยติดตามเยอะ เยอะมากๆนะครับอ่า ไม่น้อยกว่า เอฟ ซี ในสปป.ลาวนะครับ ใน เพจของเขาเนี่ยเขาก็มีการโพสต์ลงชีวิตการเป็นอยู่ของเขาในแต่ละวันนะครับอ่า จากนั้นมามันก็ต้องมี เอฟ ซี พี่น้องคนไทยเพราะว่าไทยลาวมันคุยกันรู้เรื่องเนาะนะครับ ไทยลาวคุยกันสื่อสารกันรู้เรื่อง ทีนี้คือเข้าใจไหมครับว่าคนเล่น เพจหรือ Facebook หรือ YouTube ก็แล้วแต่นะ ถ้ามีอันนี้คือพูดเฉพาะพี่น้องไทยลาวสองฝั่งโขงนะ ถ้ามีคนติดตามเยอะถ้าเป็น เอฟ ซี ไทยเยอะเขาก็ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยหรืออาจจะพูดเป็นภาษาไทยบ้าง นะครับเพราะว่าเขาเอาใจ เอฟ ซี เขา เพื่ออยากจะสื่อสารให้คนเข้ามาติดตามเขานะครับ อ่าทีนี้เขาก็มีการพิมพ์อยู่มาวันหนึ่งเขามีการพิมพ์ลงนะครับเขาบอกว่า เว้าภาษาลาวบ่ของกะว่าขายสาก พิมพ์แต่ภาพิมพ์แต่ภาษาไทยกะว่าขายสาก เอฟ ซี ทางลาวเฮาแทนที่จะย่องย่อแต่กลับเหยียบ แต่กลับเหยียบกันเองนะครับ เหมือนในเชิงที่แบบว่าเขาโพสต์แบบน้อยใจอะ น้อยใจ เอฟ ซี ในสปป.ลาวบางกลุ่ม อ่าเห็นเขาพูดภาษา อ่า พูดภาษาลาวไม่ชัดเจนบางครั้งน่าจะเกี่ยวกับลูกเขามั้งนะครับ เพราะว่าลูกเขาไปเรียนที่มาเลเซียแล้วก็ อาจจะไปอยู่นู้นตั้งแต่เด็กหรือเปล่าผมไม่รู้ละนะครับ อ่าอาจจะมี เอฟ ซี ในลาวบางคนบอกว่าพูดภาษาลาวก็ไม่ชัดนั่นนี่ อ่าทีนี้ในการโพสต์ของเขาในแต่ละวันเขาอาจจะโพสต์เป็นภาษาไทยเนาะ อ่าพิมพ์เป็นภาษาไทย ก็มาบอกว่าเขาขายชาติอีกนะครับเขาก็เลยบอกว่าคนลาวบางกลุ่มเนี่ยอันนี้คือผมแค่พูดปกป้องให้นะเขาพูดโดยรวมคนลาว แต่ผมจะเจาะจงเฉพาะบางกลุ่มนะฮะ พิมพ์ภาษาไทยขายชาติไม่รักชาตินะครับลืมชาติลืมกำพืช สารพัดนะครับ คนกลุ่มนี้ผมจัดอยู่ในกลุ่มคนที่มีปมด้อยคือเกิดมาต่ำต้อยกว่าชาติอื่นคนอื่นไง นะครับอันนี้คือเฉพาะบางกลุ่มนะในสปป.ลาวเนี่ย แล้วเอาสมมุตินะ ถ้าเกิดว่า คนลาวคนนี้นะครับไอ้ มุ้ยเอี่ยมศรีอะไรสักอย่างเนี่ย เอาลองพิมพ์เขียนลงเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาเวียดนามเป็นภาษาจีนสิโอ้ไม่มีดราม่านะ ไม่ดราม่าอู้เก่งยกย่องนะครับ แต่อะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยนี่ไม่ได้นะครับนั่นคือมันเป็นการยกย่องประเทศไทยแล้วมันข่มประเทศลาวไงเข้าใจไหมแล้วมามองอีกมุมหนึ่งนี่คือคนกลุ่มนี้นี่อิจฉา ถ้าเอ่ยถึงประเทศไทยแล้วรับไม่ได้ ใช้ของไทยแล้วรับไม่ได้นี่คืออิจฉา เห็นคนใช้ภาษาไทยเนี่ยมักจะบอกว่าลืมชาติลืมกำพืชเพราะคนพวกนี้คือ ถ้าเอ่ยถึงไทยแล้วมันเจริญกว่ามันพัฒนากว่ามันเข้าถึงการศึกษากว่า มันก็เลยรู้สึกว่าคนที่ใช้คนเป็นคนคนที่เป็นคนลาวนะนะครับ ถ้าเกิดไปใช้ภาษาไทยไปพูดภาษาไทยเนี่ยก็เหมือนว่าดูถูกประเทศตัวเองลืมกำพืช อ่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนอยากให้คนที่ไปที่ ไปอยู่ที่ที่ที่มันเจริญแล้วอ่ะให้กลับมาอยู่บ้านนอกเหมือนเดิมกลับมาอยู่ในความกันดารเหมือนเดิม อย่าได้ไปอยู่ที่ที่มันเจริญที่มันพัฒนานะครับมันแสดงให้เห็นคือ ภาษาไทยไง อ่าเพราะถ้าเอ่ยถึงไทยคือดีกว่าไงอ่าพัฒนากว่าดีกว่าทุกอย่างแล้วมันก็เลยคิดไปเองไง นะครับแล้วอีกอย่างคือคนกลุ่มนี้มันเป็นการที่แบบว่า บางครั้งเนี่ยก็รู้สึกสงสารคือว่า เหมือนเขาอยู่ใน อยู่ในวังวนของการหวาดหวาดระแวงอ่ะเข้าใจไหมเหมือนเกิดมาแล้วเคยเป็นทาสคนอื่นตลอดไง มันก็เลย ระแวงตลอดเวลาว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรก็ไม่มั่นใจตัวเองนะครับอ่า เรื่องการทำเพจทำ YouTube อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะ หรือคนที่เล่นสื่อสังคมออนไลน์ทุกวันเนี้ย แม้กระทั่งเพจใหญ่ๆในในประเทศลาวมีคนติดตาม เป็นล้านสิบล้าน แม้กระทั่งเพจ บ่าววินนะครับ หรือว่าน้องวินเนี่ย เอฟ ซี ในประเทศไทยติดตามมากกว่าในสปปลาวด้วยซ้ำ นะครับ เราจะมองข้าม เอฟ ซี คนไทยจะไม่ใช้ของไทย จะไม่พูดถึงประเทศไทย จะสร้างเพจด้วยตัวเองโดยที่ภาษาลาวล้วนๆ โดยที่ไม่สื่อสารกับคนไทยไม่พูดถึงประเทศไทย จ้างก็ไม่ได้เกิดครับ ผมกล้าพูดเลยครับ ดับ สร้างเพจสัก สามปีจะมีคนติดตามถึง สามหมื่นไหม ถ้าพูดภาษาลาวล้วนๆ ไม่พิมพ์ภาษาไทย อ่า ไม่พูดภาษาไทย ไม่กล่าวถึงประเทศไทย สามปีจะมีคนติดตามถึง สามหมื่นไหม อันนี้คือไปไล่ดูเพจลาวได้เลยครับ ไปได้ดูเลย ไล่ดูหมดเลย ทุกเพจเหมือนกันหมด นะครับ แม้กระทั่งนักร้องในประเทศลาว คนดังๆ นักร้องที่มีคนติดตามเยอะ ได้รับความนิยม ยอดวิว สิบ ล้านวิว แจ้งเกิดได้นี่ คือผ่านสื่อทีวีไทยหมด ต้องมา ประกวดร้องเพลงที่ประเทศไทยนะครับ ได้รับการยอมรับ ทีนี้ก็เป็นไงล่ะครับ สื่อไทยนี่เขาประกาศเขาโฆษณาให้โปรโมทให้จนกว่าจะแจ้งเกิดได้ เราจะไปหมักไปประมาทสื่อไทยก็ไม่ได้ เราจะไปประมาทคนไทยก็ไม่ได้ จะไปด้อยค่าหรือว่า ดูถูกภาษาไทยก็ไม่ได้ นะครับ อะไรที่ เราไม่พึ่งประเทศไทยบ้างนะครับ อันนี้คือพูดให้ฟังนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทุกคน ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีครับ สบายดี